ห้อง VIP ชั้น 3 จับตัวเขามาให้ได้นะ
ได้ค่ะบอส
ดื่มไวน์สักนิดสิคะคุณนุ่น ไวน์เนี้ยนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะ นะนะนะ
พยายามจะวางยาฉันละสิ อย่าคิดนะว่าฉันรู้ไม่ทัน
นี่เธอเป็นใครเนี่ยฮะ เข้ามาที่นี่ได้ไง อ๋อ
เธอไปกับฉัน
เฮ้ย
เธอกล้าสู้ฉันเหรอ
ทำไมจะไม่กล้าล่ะ รู้จักฉันน้อยไปละ
อย่าขยับ ไปกับฉันเดี๋ยวนี้
เธอเป็นใครเนี่ย เธอต้องการอะไรจากฉันฮะ
ก็แล้วเธอไปทำอะไรไว้ล่ะ เขาถึงต้องจ้างฉันมาตามเธอแบบเนี้ย
ฉันไปทำอะไรให้เธอฮะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อย
ค่ะบอส ฉันจับตัวได้แล้วค่ะ
วิกกี้เธอกำลังจับใครอยู่อะลูกหนี้ที่ฉันให้เธอตามหามาอยู่กับฉันที่นี่แล้ว
ฮะ แล้วที่ฉันจับอยู่ใครอะคะ
เอ้าว่าแต่ใครอะจับตัวผิดเลยดิ รีบขอโทษเขาแล้วก็กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมรู้สึกเวียนหัวแบบนี้เนี่ย เมื่อกี้ฉันก็ไม่ได้ดื่มอะไรนี่ หรือว่าจะเป็นเทียนหอมนั่น
เออ ฉันขอโทษนะคุณพอดีว่าฉันเข้าผิดห้องอะฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
เออ คุณยังโกรธฉันอยู่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันดื่มไวน์เพื่อเป็นการขอโทษคุณนะ มิกกี้เอ้ย เมื่อคืนทำอะไรลงไปวะเนี่ย ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะ คือเรื่องเมื่อคืนฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะแล้วก็ ฉันคงอยู่รับผิดชอบเธอไม่ได้หรอกนะ ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ผู้หญิงอะไรอะ น่ารักชะมัด ไม่เหมือนกับผู้หญิงที่ฉันเคยเจอมาก่อนเลย น่าสนใจดีแฮะ
คุณนุ่นครับ คุณท่านโทรมาครับ
นุ่น ไปไหนทั้งคืน ย่าโทรหาทำไมไม่รู้จักรับ ไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่องมาหาย่าบ้างเลยอะนัดอะไรไว้ลืมแล้วเหรอ
คุณย่า พูดเบาๆก็ได้ค่ะ หูหนูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยหนูจะเข้าไปหานะคะ หนูไม่เบี้ยวแน่นอน
โอเค อย่าลืมพาแฟนมาให้ย่ารู้จักด้วยล่ะ ไม่งั้นแม่แกหาคู่ให้แกแน่
เออ นิก เดี๋ยวนายเนี่ยช่วยไปตามหาผู้หญิงที่บุกเข้ามาในห้องฉันให้หน่อยสิ ตามหาให้เจอนะ จะวิธีไหนก็ได้
รับทราบครับ
วิกกี้ ฉันมีงานใหม่ให้เธอทำ ผู้ว่าจ้างต้องการให้เธอไปอยู่กับเขา1 ปี พร้อมกับค่าจ้าง1 ล้านบาท เธอสนใจไหม
สนใจค่ะบอส แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างคะ
รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนี้ เธอเอาไปอ่านเองแล้วกัน เธอจะทำหรือไม่ทำเนี่ย เธอก็ตัดสินใจเอาเอง
ทำค่ะ ฉันจะไม่ทำให้บอสผิดหวังแน่นอนค่ะ ทำไมถึงนัดมาที่นี่
จะรีบไปไหนอะ อยู่คุยกับฉันก่อนสิ
<laughs> บังเอิญจังเลยเนาะ เจอกันอีกแล้วอะ
ที่เธอไม่อยากเจอหน้าฉันเนี่ย เป็นเพราะว่าเธอไม่อยากรับผิดชอบฉันใช่ไหมล่ะ
ฮะ เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องนะ ต้องการอะไรจากฉัน
ก็ไม่อะไรหรอกที่ฉันนัดเธอมาวันเนี้ยเพราะว่าฉันน่ะจะมาคุยเรื่องสัญญาการว่าจ้างเป็นแฟนกับฉัน1 ปีไงล่ะ
ฮะ นี่เธอเป็นคนจ้างฉันเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ และตั้งแต่เนี้ยเป็นต้นไปนะ เธอจะต้องมาเป็นแฟนฉัน แล้วก็เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้ฉันด้วย ต่อไปเนี้ยฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำตามนะ นี่ บัตรเครดิต ฉันให้ ในเนี้ยมีวงเงินอยู่500,000เธออยากจะซื้ออะไรก็ตามสบายเลยนะ
โห วิกกี้เอ้ย เพิ่งเริ่มงานก็ได้เงินก้อนโตแล้ว พ่อจะต้องภูมิใจในตัวฉันแน่ๆ
เฮ้ยคันนี้ไหมพ่อรุ่นท็อปด้วยนะ หรือว่าพ่อตรงไหน เอ้า พี่วิกกี้มาแล้วเหรอ โอ๊ยไม่เห็นจะกลับบ้านเลยนี่รู้ไหมว่าพ่อเขาเป็นห่วงอะ
พ่อคะ หนูมีเรื่องจะเล่าให้พ่อฟังด้วยค่ะ
นี่วิกกี้ แกหายไปไหนมาฮะ แกก็เป็นซะแบบเนี้ยแหละ ทิ้งพ่อทิ้งน้อง กะจะเอาตัวรอดอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่พ่อพี่วิกกี้เห็นแก่ตัวปล่อยให้ฉันเนี่ยทำงานงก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 เลี้ยงพ่ออยู่คนเดียวเนี่ย วันๆนะก็เอาแต่หาเรื่องชกต่อยไร้สาระ
โอ้ยวิกกี้ แกนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสูงจริงเลย ฉันไม่น่าเก็บแกมาเลี้ยงเลย ลูกเนรคุณ
พ่อ หนูส่งเงินให้เตยฝากให้พ่อทุกเดือนเลยนะ พ่อไม่เคยได้รับมันเลยเหรอคะ
ฮะ เงินอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอย่ามามั่วนะ
นี่วิกกี้แกอย่ามาโทษน้องนะ แกเนี่ยมีแต่สร้างปัญหาปวดหัวให้ฉัน ถ้าแกเป็นลูกที่ดีไม่ได้เนี่ยก็ออกจากบ้านฉันไปซะ
ทำไม พ่อพูดแบบนี้ล่ะคะ สิ่งที่หนูทำไปทั้งหมดอ่ะ มันก็เพื่อพ่อเลยนะ ในเมื่อพ่อไล่หนูขนาดนี้แล้วอ่ะหนูก็ไม่อยู่ให้พ่อลำบากใจหรอกค่ะ นี่เป็นสิ่งสุดท้าย ที่หนูจะตอบแทนพ่อได้ตั้งแต่พ่อเลี้ยงหนูมา หลังจากนี้หนูจะไม่มาให้พ่อเห็นหน้าอีกค่ะ
กระเป๋าอะไรเนี่ย เฮ้ย พ่อ พ่อนี่มันเงินนี่พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
เงินเหรอ
เฮ้ยเรารวยแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยเต็มเลย
ฮัลโหล คุณ มาหาฉันหน่อยได้ไหม ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วจริงๆอ่ะ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวฉันส่ง location ให้นะ
นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย คุณ คุณ
หน่อย ยายวิกกี้นี่แผนสูงเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าออกจากบ้านไปตัวเปล่า ที่แท้ก็แอบไปสุขสบายอยู่คนเดียวนี่เอง
นี่ของของเธอ แล้วอยู่ที่เนี่ยจะหยิบจะจับอะไรก็ตามสบายได้เลยนะ คิดว่าเป็นบ้านของตัวเองไปเลยแล้วกัน
ขอบคุณเธอนะ ที่ให้ที่ซุกหัวนอนกับฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนี่ เออ เธออยู่ที่เนี่ย เธอก็ต้องช่วยฉันทำงานด้วยนะ งั้นฉันให้เธอเนี่ยมาเป็นเลขาฉัน ดีกว่าไปรับจ้างชกต่อยนั่นตั้งเยอะ
โห เลขาเลยเหรอ ไม่เอาหรอก ถ้าจะให้ฉันไปทำงานที่บริษัทอะให้ฉันไปเป็นแม่บ้านยังดีสักกว่า
อืม ก็ได้
โอ๊ย ฉันแค่พูดเล่นเองนะเนี่ย ให้ฉันเป็นแม่บ้านจริงเหรอเนี่ย
อ้าว พี่วิกกี้ ทำไมมาทำงานที่นี่ได้อ่ะ เมื่อวานอ่ะ ฉันเห็นพี่นั่งรถออกไปจากหมู่บ้าน ก็นึกว่าพี่ไปกับเศรษฐีที่ไหนแล้ว ที่แท้ก็มาทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่เอง
เป็นแม่บ้านแล้วมันทำไม แกมายุ่งอะไรด้วย นี่แกตามมารังควานฉันถึงที่นี่เลยเหรอ
พี่อะอย่าสำคัญตัวเองไปหน่อยเลย ฉันน่ะทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ ฉันต้องถามพี่มากกว่า ว่าพี่อะโดนเศรษฐีทิ้งไปแล้วเหรอ ถึงได้มาทำงานเป็นแม่บ้านอะ
เตยเธอมีพี่สาวแบบนี้ด้วยเหรอ
เขาไม่ใช่พี่สาวจริงๆของฉันหรอก เขาเป็นแค่ลูกที่พ่อฉันเก็บมาเลี้ยงอะ
จริงเหรอ ไม่น่าล่ะ
แล้วไง อาชีพแม่บ้านเนี่ยก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะ อย่ามาดูถูกฉันแบบนี้ ไม่งั้นเนี่ยเจอดีแน่
เตยชื่นด้วย
นี่ พี่อย่ามาใช้ความรุนแรงแถวนี้นะ ก็เข้าใจอยู่หรอกว่าพี่เคยเป็นอันธพาลมาก่อนอะแต่อย่ามาใช้นิสัยต่ำๆที่นี่
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ที่นี่ที่ทำงานนะไม่ใช่ตลาดสด แล้วนี่มามุงดูอะไรกัน กลับไปทำงานสิ
ก็แม่บ้านคนใหม่เนี่ยสิคะถูพื้นแล้วก็ทำรองเท้าเพื่อนของฉันเปื้อน แล้วก็ยังไม่ขอโทษอีกด้วยค่ะ แย่มากเลยค่ะ พอฉันตักเตือนเนี่ย ก็ไม่ฟัง ยังจะมาทำร้ายร่างกายฉันอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะผู้จัดการ
จริงเหรอ เธอทำผิดแล้วทำไมไม่ขอโทษเขาล่ะ ทำงานแบบนี้อยากโดนไล่ออกหรือไง
ผู้จัดการคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ ทำไมฉันต้องขอโทษพวกเขาด้วยเหรอคะ
หน่อย เป็นแค่แม่บ้านเนี่ย แต่กล้าเถียงผู้จัดการงั้นเหรอ ผู้จัดการคะ ไล่ออกไปเลยค่ะ
ผู้จัดการไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่ฉันออกหรอกนะคะ เพราะคนที่มีสิทธิ์ที่จะไล่ฉันออกคือท่านประธานบริษัทคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าท่านประธานคือแฟนของฉันค่ะ
<laughs> โอ๊ย ตลกละนี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยเธอเป็นแค่แม่บ้านนะจะไปเป็นแฟนท่านประธานได้ไงเฮ้ย ขี้โม้ชะมัดเลยอะ
เป็นแค่แม่บ้านแต่ไม่หัดเจียมตัวเนี่ย หน้าไม่อายเลยเนาะ
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยฉันจะโทรตามเขาให้มาที่นี่เดี๋ยวนี้แหละ
นี่พี่จะมาไม้ไหนอีกเนี่ย ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอที่โกหกเขาแบบเนี้ย
เฮ้ย เตยเธอทำอะไรเนี่ย
ช่วยไม่ได้อยากโกหกคนอื่นเขาดีนักนี่
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เอะอะเสียงดังกันแต่เช้าเลยอะ
ท่านประธาน
เกิดอะไรขึ้นคะคุณไอซ์
ก็แม่บ้านคนนี้น่ะสิคะเพิ่งมาทำงานวันแรกแต่ก็ก่อเรื่องมีเรื่องกับพนักงานที่นี่ซะแล้ว
ใช่ค่ะแม่บ้านคนนี้มาทำรองเท้าฉันเปื้อนแล้วก็ไม่ยอมขอโทษด้วยค่ะ
ใช่ค่ะท่านประธาน ฉันเตือนดีๆ ก็ยังจะมาทำร้ายร่างกายฉันอีกด้วยค่ะ
แถมพอคุณไอซ์จะไล่ออกนะคะเขาก็บอกว่าไล่เขาออกไม่ได้เพราะเขาอ้างว่าเขาเป็นแฟนของท่านประธานค่ะ
สิ่งที่แม่บ้านคนนี้พูดอะเป็นเรื่องจริงค่ะ ฉันเป็นแฟนกับเขา และคนที่มีสิทธิ์จะไล่เขาออกเนี่ย มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นค่ะ
ฮะ ว่าไงนะ เป็นไปไม่ได้อะนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
ทีนี้ผู้จัดการเชื่อฉันหรือยังคะว่าฉันไม่ได้ทำ
เมื่อกี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันมองคุณผิดไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่โกรธคุณหรอกฉันรู้ว่าคุณเนี่ยทำตามหน้าที่ ส่วนคนที่ใส่ร้ายฉัน ฉันจะให้แฟนของฉันจัดการ
คุณไอซ์กลับไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะเตยคนเดียวเลยค่ะ เตยให้ฉันเป็นคนใส่ร้ายแฟนของคุณค่ะ
หลิงนี่เธอมาโทษฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ ฉันเปล่านะคะฉันเนี่ยจะกล้าใส่ร้ายพี่สาวตัวเองได้ยังไงล่ะพี่วิกกี้ ฉันขอโทษนะพี่ช่วยบอกท่านประธานให้หน่อยสิว่าฉันไม่ได้ใส่ร้ายพี่อะ
เตย ใครพี่แก ที่ผ่านมาเนี่ยแกก็ไม่เคยมองฉันว่าเป็นพี่สาวของแกอยู่แล้วนี่ แล้วจะมานึกอยากจะเป็นน้องสาวของฉันตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วปะ นุ่น แล้วแต่เธอจะจัดการเลยนะ
อืม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้ลูกน้องของฉันไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดดูว่าแฟนฉันเนี่ยแกล้งพวกเธอจริงไหม แล้วถ้าเกิดว่าไม่เป็นความจริงเนี่ยฉันจะพักงานพวกเธอเป็นเวลา3 เดือนทีนี้ก็กลับไปทำงานได้แล้ว เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้อะ
ฮัลโหลค่ะคุณย่า
เธอบอกว่าจะพาแฟนเธอมาที่บ้านใช่ไหม ฉันขอฟังเสียงแฟนเธอหน่อย
ได้สิคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวิกกี้นะคะ เป็นแฟนของนุ่นค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะคุณย่า
แฟนหนูชอบกินตุ๋นกะหล่ำอะ ทำให้ด้วยนะย่า